ชัดทุกช่องนะครับเพราะสัญญาณเน็ตไม่
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ภาพจะไม่ชัดทุกช่องเลยนะ เพราะว่า
เพราะที่นี่มัน
อากาศร้อนมากนะตอนนี้นะ
ที่นี่มันสัญญาณเน็ตไม่ไม่ค่อยดีนะครับ
สัญญาณอ่อนอยู่แล้วนะครับ ผมที่นี่สัญญาณอ่อนบวกกับอากาศที่ร้อน
สัญญาณอ่อน
ไปแบบนี้แหละจังไปน้ำกัน
นอกจากคนจะใช้
นี่นะคะ
หลายๆ ไปเป็นหมู่เลย
แรงๆ
เป็นหมู่เป็นคณะคณะอยู่รวมกันไปเลย
แมนแมน
ปู่ย่าก็จะนั่งคู่กันแบบนี้นะคะนั่งรถนะคะ
ไป ไปหลายๆคนนี่แหละ
นั่งรถให้ลุงนะคะ
ถ้าถ้าเราซื้อปิกอัพมันก็ยัง ยังได้น้อยคนอยู่
แล้วได้เอาออกได้หมด
สี่สิบห้า
เอาออกแถวหลัง
แถวหนึ่งก่อน
กฎหมายเขาให้ออก
เดี๋ยวคือนิดหน่อยนั่งใส่
ดันดันช่องนั้นด้วยนะคะ
แถวหลัง จดทะเบียนให้ ต้องเป็นรถสาธารณะไฟเหลืองจึงสิบสี่แถว
นี่นะคะพ่อลุงก็จะนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ เบาะหน้าก็จะเป็นปู่กับย่านะคะ
สาธ
นี่นะคะทำพิธี
ุ อืม หลายจักมากเลย นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
ปู่ก็ทำพิธีแล้วค่ะ
ทำดีต้องได้ดี
ค่ะลุงก็ลงมาแล้วนะคะเสร็จพิธีเนาะ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว
ดีคุณใจ
อ๋อ
ปิดแล้ว
นรงค์
ฮ้อนหลาย
ค่ะ
นะครับผม
คุณแม่
ย่าก็ลง
เกือบก็บ่ใส่
สวัสดีครับคุณ
มานะคะ
วะนี่
เจ้าขอให้มีความสุข
ก็ จักอยู่ไหนเกิด
ท่านทุกคนด้วยจากจังหวัดตากนะ
ลงแล้วลงแล้วเรียบร้อย
แห้งแรงมาก
เอาลงลง
แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เลยครับเนาะ กำลังดื่มน้ำใส่ลำไยครับ
ไปค่ะ
อืม
แต่แม่ลุงเสือไปนั่งให้น้อง
ภาษาอะไรใส่อ่ะ
สัญญาณ
นี่นะคะคือ
เอาไปนั่งตรงโน้นนะ ไปนั่งตรงโน้น
บรรยากาศนะคะ โอ้โห ปู่
ถูกหอบขึ้นไปถึงกับซับเหงื่อเลยนะคะ
ร้อนมากค่ะ
ถ้าเปิดประตูได้ใส่ยาหนิง มันก็เลยร้อนเลย
แห้งเย็น ลมรวม
อ๋อนะคะ
ต้องโดนพัดลมหน่อยนะคะ โทรศัพท์ร้อน นี่นะคะ ปู่ ปู่ร้อนมากเลย
นี่นะคะ ใบคูณใบโยนะคะ อันนี้มามัดนะคะ ที่รถนะคะ ให้ค้ำให้คูณนะคะ ให้ร่ำให้คูณเนาะ
นี่นะคะบรรยากาศเนาะ
อันนี้นะคะเขาเรียกอะไรอันนี้นะเป็นประเพณีนะคะอีสานของเราเนาะนี่นะคำคูณคำคูณมาจากนะคะเนาะ
ก็เต็มบ้านเลยนะคะ
มียอดไม่คูณแล้วก็มียอดไม่โยนะคะ
ตกใจเลย ใจมันโถ ลากโรงเรียนเลยบริเกี่ยวโรงเรียนเลย
เฮ็ดห้องเดียวลองดู เป็นรอบเดียวแต่ห้องนอน ปิดไปเลย
สวัสดีค่ะคุณมาเรียมขอบคุณมากนะคะ
เฮ็ดปีเพื่อทำมันถึงเป็นไร ง่ายเสีย
ก็หลายแล้ว
พ่อลูกก็จะคุยกันตามภาษานะคะ
ห้องกว้างเลย
กว้างมันก็สิหกเมตรมันเข้าหามันว่า บอก มันส่วนละสามเมตร สาม มันก็สี่ห้องมันก็จะรวมเบิด มันก็ถึงมันพ้นหกต่อหก หกต่อหกหกที่สาม หกสองหกสองก็เอาต่อเป็นเมตรเป็นคิว
แล้วติดเป็นฝ้านี่ครับ ฝ้านี่
แต่
มันเป็นฝ้าทอง
เป็นแต่ละเฮ็ดเอาไปเที่ยง เป็นสัตว์เป็นอย่างนี้เขาเรียนยาก
โอ้ยเขามันมีเหล็กซีล่าครับยิงแปะมาแล้วก็ยิงระดับน้ำใส่ เหล็กซีล่าอย่างนี้
นี้น่าจะพอได้เลยนะ
เดี๋ยวเราถ่ายรถใหม่นะ
เขาแห้งมาบนไฟดอกยิงแล้วว่า
ว่าหนูเห็นข้างนึงเดียวเดียวก็เนี่ยเขาลงไปเนี่ย รถกัน รถรถรุ่นใหม่ มันเนิ่น รุ่นก้อนมันไม่หัวตักคน
ก้อนก็ของเขต
ก็ปรึกษาหารือกันนะคะพ่อลูกเนาะ
ตักเงินเยอะ
ไม่ค่อยได้
เพิ่นก็จะอยู่ใน
มีเวลาคุยกันนะคะ
ของเขต
แบบนี้มันได้ใส่แก๊สพร้อม
บ่
บ่มีแก๊ส
มีเซล
แบบมีแก๊สเขาใส่เขาใส่เขาใส่แก๊สพร้อมน้ำมันน้ำในราคา
นั่นเขา
หนูวิ่งกลับมาค่ะ เขาจะ
เขารับแปลงใส่แก๊สครับแล้วรถติดตั้งมาที่นี่ โรงงานนี่
แทนทางด่วน ปูสะเพร่า ปูสะเพร่ากัน สุวรรณภูมิเขาเรียกแล้วทาง เป็นทางด่วนทางยางเขาเอาละเอายางมาต่อย ยางยางพารา
หนูวิ่งกลับมาค่ะ สมว่าสมว่า สม
แม่ลง
ได้ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ และ
ปากหวานอีกแล้ว
ไป
ให้ปากหวานอะไร
ส่ง ส่ง
แน่
ตัวกินแล้วก็นอน
มาแล้วนาขาวขาว
กินแล้วก็นอน
ส่ง
เป็นหมอก เนี่ยเข้าไปเนี่ยมาแรกมันเกิดจากเข้ามาให้มันหน้าเขาไปแต่แล่นไปเขาเรียกว่ามักเขาก็ได้ยาก
ค่าขนมให้น้องนาดี
ใจนะครับสุขภาพดีครับ
ดีใจน้ำลายข้ามูไปได้หลายไปนั่นเลย ลายครับผมเป็นขนาดเลย
ขอบคุณนะคะ
เก้า
ตามอัตรามันก็สิบสี่คน อัตรา เขาไปรถเนาะตามที่เขาได้ยัดแล่ลงไปมันเขารถตู้เนาะ สิบสี่คนแล้วก็อยากบอก
สาร ไฟเหลือง
ไปเรื่องแล้วก็โดยสารเนาะ ไปขาว
เป็นป้ายขาวป้ายสีฟ้า
ไปแดงค่ะไปค่ะ
ทุกที่มันนั่นละ
เป็นเรื่องคือเป็นล้านตามเนี่ย
ล้านสอง เกือบสามมาแล้ว อันนี้ก็ขาดปั้นเดียวไอ้ขาดหมื่นเดียว
นะคะ คุยกันอยู่นะคะกับลุงพลนะคะ
ล้านสองเก้าหมื่น แล้วก็
ได้ได้ ได้คนมั่นใจ
คนใจทางหวังเลย งาน
เยอะ นวดในงานมันไปตลอดไปรอดมันใกล้ เดี๋ยวเฮาบ่มักแล้วเฮา ที่มักอยู่ มักเลยซื้อดินหมดแล้วเฮาเนาะครับ บ่ตกเสียเสีย จะแล่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ